สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าว BoonNews กับผมรณกร อิ่มกำชัยและทีมข่าวนะครับในวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับช่องทางการติดตามรับชม BoonNews ครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และทางเว็บไซต์คือ www.gbnus.com ของทางสถานี TBN ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของพวกเราทุกคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่าการทำบุญอย่าดูเบาอย่าให้บุญหกอย่าหงุดหงิดขุ่นมัวทั้งก่อนทำกำลังทำและหลังจากทำแล้ว บุญจะได้ไม่หก เราจะได้บุญบริสุทธิ์เต็มที่ เวลาเราจะสร้างมหาทานบารมีต้องทำให้ถูกหลักวิชา ถ้าทำไม่ถูกหลักวิชา เราจะถูกปล้นบุญหรือพูดง่ายๆคือบุญหก คำว่าบุญหกไม่ได้มีอาการเหมือนน้ำกระชอก เช่นเวลาเราทำบุญ กว่าจะทำได้ปฏิฆาหกทักขิไณยบุคคลก็คอยอยู่ ทรัพย์ก็อยู่ในมือศรัทธาก็เกิดแต่เอาความหงุดหงิดเข้ามาในใจ นั่นก็ไม่ถูกใจ นี่ก็ไม่ถูกใจทั้งคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ไม่ถูกใจหมด อย่างนี้บุญหก เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญต้องอารมณ์ดีอย่างเดียวโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับ ดังนั้นการทบทวนบุญก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะสภาวะการที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด -19 ที่ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นภาพบรรยากาศของการรวมกันทำความดีผ่านทางระบบซูมออนไลน์ อีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญนะครับนั่นก็คือพิธีถวายสังฆทาน แด่คณะสงฆ์323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมจะจัดขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์กลางพิธีจะจัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ แต่ภาพบรรยากาศที่จะนำมาทบทวนบุญในช่วงนั้นนะครับเป็นการร่วมกันของพุทธบริษัทผ่านระบบซูมออนไลน์ในพิธีถวายสังฆทาน 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 17 ครั้งที่ 153 ซึ่งเป็นครั้งแรกของการรวมกันของพุทธบริษัทผ่านระบบซูมครับบรรยากาศความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมแล้วก็ร่วมทบทวนบุญร่วมกันครับ
พิธีถวายมหาสังฆทานคณะสงฆ์323 วัด ปีที่ 17 ครั้งที่ 153 พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ 14 ครั้งที่ 118 ออนไลน์ครั้งแรกของโลก ด้วยความห่วงใยที่มีต่อพุทธบุตรและคณะครูผู้หยัดสู้ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย พร้อมคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั่วโลก ได้รวมใจจัดพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์323 วัด จัดขึ้นเป็นปีที่ 17 ครั้งที่ 153 โดยครั้งนี้จัดแบบออนไลน์ครั้งแรกของโลก ถ่ายทอดสดจากศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ในวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวงศาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการนี้พระพรหมสรรอภิวัฒโน ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสงขลา เป็นผู้แทนกล่าวให้การต้อนรับ นายสุรัตน์ ลายจันทร์ นายอำเภอบางกล่ำ กล่าวรายงาน นายจรัญ จันทรปาน ปลัดจังหวัดสงขลา ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กล่าวเปิดงาน และเพื่อแสดงออกถึงความรักความห่วงใยที่มีต่อครูผู้เป็นดั่งประทีปแก้วแห่งดินแดนด้ามขวานทองของไทย จึงได้จัดให้มีพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ขึ้น โดยจัดเป็นปีที่ 14 ครั้งที่ 118 โดยผู้แทนคณะสงฆ์ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนมอบ พร้อมส่งกำลังใจเป็นแรงสนับสนุน ให้คุณครูทุกท่านได้ยืนหยัดอยู่เป็นแสงสว่าง ณ ดินแดนด้ามขวานทองของไทยอย่างเข้มแข็งสืบไป
สำหรับตัวครูเองเนี่ยเป็นครั้งที่2นะคะ ในการที่รับทุนครั้งนี้เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโครงการนี้เนี่ยคุณครูทุกคนในชายแดนใต้ก็อาจจะขวัญกำลังใจอาจจะน้อยลงแต่พอมีหน่วยงานนี้ซึ่งเป็นวัดพระธรรมกายเนี่ยได้มาดูแลกองทุนนี้เนี่ยทำให้อย่างน้อยก็เป็นขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่คุณครูก็คงปลื้มปิติกันทุกคนนะคะ
สำหรับกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ดี อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ตลอดไป เพื่อให้คุณครูทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่อยู่บนความเสี่ยง แต่คุณครูก็ไม่ย่อท้อ เพราะได้กำลังใจที่ดีจากคำสอนของทางพระพุทธศาสนา แล้วก็กำลังใจจากกองทุนมาด้วยดีตลอดเวลาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ถือว่าโครงการนี้อยู่กันมาก็10 กว่าปีนะคะทำให้ครูแต่ละท่านเขามีแรงใจที่จะสอนแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะขอบคุณสำหรับโครงการนี้นะคะที่ เป็นโครงการดีๆนะคะที่ให้กำลังใจครู3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็4อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณครูและพระสงฆ์ในวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ และวัดบางวัดของเราที่จะล้างก็มีการนำพระเข้ามาอยู่ประจำวัดเพื่อประชาชน อาจจะได้ทำบุญตามกิจวัตรประจำวันของชาวพุทธของเราต่อไป อยากให้มีโครงการนี้ตลอดไปเลยค่ะ ขอขอบพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยและวัดพระธรรมกายนะคะ
เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงได้จัดพิธีกรรมแบบออนไลน์ ถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม โดยพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตรชายแดนใต้ ถ่ายทอดภาพจากห้อง SPDC สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย เชื่อมใจพุทธบริษัท 4 ทั่วโลกที่ออนไลน์กว่า 10,000 ท่าน ร่วมส่งกำลังใจไปยังพุทธบุตรผู้หยัดสู้ที่ยังคงสืบสานพระพุทธศาสนา มุ่งทำรงแสงแห่งธรรมให้เรืองรองในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย บรรยากาศแห่งความสงบและงดงามบังเกิดขึ้นเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นดวงบุญให้ใสสว่างณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ร่วมอุทิศผลแห่งบุญอันไพศาลไปยังผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสียงสวดมาติกาเป็นดังกระแสทานแห่งธรรมที่ชุ่มเย็นส่งไปยังผู้วายชน ซึ่งสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แต่ไม่อาจบั่นทอนขวัญและกำลังใจของคณะพระภิกษุทุกรูปและคณะครูทุกท่าน ที่ยังคงหยัดสู้รักษาพระพุทธศาสนา รักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลานไทยสืบไป ด้วยกระแสทานน้ำใจอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศกว่า 10,000 ท่าน ที่ร่วมประกอบพิธีกรรมออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม คือขวัญและกำลังใจในการต่อสู้เพื่อยืนหยัดรักษาธรรมในดินแดนปลายด้ามขวานทอง โดยกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ กัลยาณมิตรโซเฟีย อิงซุนจุนวา จากประเทศสิงคโปร์ และกัลยาณมิตรตันเทียนเลียน จากประเทศมาเลเซีย ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม เชื่อมดวงใจผู้มีบุญทั่วโลกมายังดินแดนด้ามขวานทองของไทย ร่วมส่งแรงใจและกำลังใจมายังพุทธบุตรทหารกล้าแห่งกองทัพธรรม ก่อนจะได้พร้อมใจกันถวายไทยธรรม ถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้
รู้สึกประทับใจ ในเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านได้มีความเมตตากรุณาให้ความอนุเคราะห์ภิกษุสามเณร และคณะคุณครู ใน3จังหวัด4อำเภอที่มีผลกระทบ จากเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นก็มีความปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณที่หลวงพ่อสงเคราะห์ภิกษุสามเณรเหล่านี้ให้มีความสุขความสบายในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นแล้วอาตมาก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย มาณโอกาสนี้ด้วย
กิจกรรมนี้ทางวัดได้ทำมาเป็นระยะเวลา 17 ปี ก็เรียกว่าทำแบบไม่เหนื่อยหน่าย ในการที่จะช่วยเหลือพระสงฆ์เพราะต้องการให้ พระสงฆ์อยู่เป็นหลัก ของพุทธศาสนิกชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าเราสามารถสร้างคนแล้วก็ไปเติมเต็มในบางพื้นที่ที่ขาดแคลนพระเนี่ย ร่วมกับคณะสงฆ์นี่ก็จะเป็นการดี เราจะได้เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับคณะสงฆ์ไปด้วย ศูนย์ก็จะมีส่วนในการนำบุคคลเข้ามาสู่กระบวนการขัดเกลาแล้วก็กระจายบุคคลเหล่านี้ไปอยู่ตามวัดต่างๆ จะเป็นการขยายความร่วมมือและที่สำคัญได้นำธรรมะไปสู่เด็กมากยิ่งขึ้น ก็ขออนุโมทนากับวัดพระธรรมกายและศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำภาคใต้ที่ได้จัดกิจกรรมเช่นนี้ขึ้นมา
กระแสทานแห่งความรักความห่วงใย ที่ไหลลงสู่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา เป็นเวลาต่อเนื่อง 17 ปี โดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโย คือเครื่องยืนยันความสมัครสมานสามัคคีกันของพุทธบริษัทสี่ทั้งภายในและต่างประเทศ โดยพร้อมจะปกป้องผองภัย ถวายเป็นขวัญกำลังใจอันยิ่งใหญ่แด่พุทธบุตรผู้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน หยัดสู้รักษาพระพุทธศาสนา ด้วยปรารถนาให้ดินแดนปลายด้ามขวานทองของไทย คืนสู่สันติสุขดุจดังเดิม
มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆจากสำนักสื่อธรรมะวัดพระธรรมกายนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตรท่านหนึ่งที่แต่เดิมนั้นเป็นผู้ที่มีอาชีพขายลอตเตอรี่ครับแต่สุดท้ายก็สามารถพลิกชีวิตขึ้นมาเป็นเถ้าแก่ได้เรื่องราวของกัลยาณมิตรท่านนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากสำนักสื่อธรรมะครับ
ผมต้องช่วยงานบ้านช่วยทำมาหากินตื่นเช้าไปซื้อผักไปขายผักในตลาดสายค่อยไปเรียนหนังสือเสาร์อาทิตย์ก็เดินขายลอตเตอรี่หาเงินไว้เรียนหนังสือ ผมมาจากบ้านนอกมาค้าขายอยู่ในตลาดขายพวกของเบ็ดเตล็ดขายของชำมันต้องแบกข้าวสารน้ำตาลหนักๆทั้งนั้นแล้วทำงานก็ตัวสกปรกทั้งวันนะแบกถ่านแบกอะไรเงี้ยนะน้ำตาลสมัยนั้นมันกระสอบ100 กิโลเราก็ต้องแบก ก็เลยมาคิดว่าอายุมากแล้วเนี่ยเราก็แบกไม่ไหวร่างกายมันทรุดโทรมก็คงจะทำงานธุรกิจนี้ไม่ได้ก็เลยหนีพ่อกับแม่ไปเป็นลูกจ้างร้านขายยาไปหัดขายยาพ่อกับแม่ผมก็เครียดนะคือถูกชาวบ้านเขาพูดว่าทำไมเป็นเถ้าแก่อยู่ดีๆแล้วไปเป็นลูกจ้าง พ่อแม่ก็เครียดผมต้องเร่งศึกษาก็ไปเจอหมอเจอเภสัชมีปัญหาเรื่องยาเรื่องโรคได้นั่งคุยได้ขอความรู้จากหมอจากเภสัชเปิดร้านใหม่ๆถูกเขาปรามาสเยอะเหมือนกันผมเลยต้องไปศึกษาความรู้เพิ่มไปสอบเภสัชแผนไทยแล้วก็ไปสอบแพทย์แผนไทยได้มา ในวงการยาประสบปัญหาชีวิตไปคบเพื่อนเที่ยวเตะฮาก็ทั้งดื่มเพื่อนเขาเสียพนันเขาก็ยืมเราบางครั้งไปกู้ให้เราไปค้ำผลสุดท้ายเขาไม่จ่ายเราก็ต้องจ่ายก็เครียด ช่วงที่มีปัญหากับเพื่อนแล้วก็หันเข้าวัดมาปฏิบัติธรรมมาฟังคำสอนเรานี่เดินผิดเส้นทางเจอเพื่อนเกเรเจอเพื่อนเล่นการพนันเจอเพื่อนเที่ยวเตะผลสุดท้ายเราก็เดือดร้อนครอบครัวก็เดือดร้อนแล้วเราก็เครียดงานก็ไม่เป็นอันจะทำ ที่เข้ามาอบรมธรรมทายาทหลวงพ่อสอนมาชีวิตเราเปลี่ยนเพราะว่าเราได้หลวงพ่อเป็นแบบอย่างในการสั่งสมบุญบารมีคำสอนของหลวงพ่อสอนให้ผมปฏิบัติตามทานศีลภาวนาแล้วก็นั่งสมาธิผมเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วก็ผ่านวิกฤตหลายๆเรื่องหลวงพ่อสอนให้เอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายและสัมมาอรหังแก้ปัญหาจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีคือเมื่อใจเราสงบแล้วมันทำให้เราได้คิดละเอียดขึ้นได้รอบคอบขึ้นเราไม่มุทะลุไม่เอาแต่ใจมันก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาไปได้ด้วยดีนี่คือสมาธิที่ให้ผลจริงๆหลวงพ่อสอนเราอยากให้ลูกเราเป็นคนดีเราก็จะต้องเป็นแบบทีนี้สูบบุหรี่กินเหล้าเที่ยวเตะผมเลิกเลย หลวงพ่อเป็นต้นแบบในการสร้างบารมี ผมก็เริ่มจัดงานชวนคนสะพานใหม่มานั่งสมาธิที่โรงเจ ก็ประกาศทุกวันศุกร์เชิญชวนเข้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม เราทำตรงนี้ก็มันดีใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจากคนที่เขาเดือดร้อนมากๆ ชีวิตเขาก็เปลี่ยนหลายคนที่เข้ามา ก็ดีใจที่ว่าทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ผมอธิษฐานให้มีทำเลทำมากินเป็นหลักแหล่งแล้วเราก็จะได้บำรุงศาสนา พอดีบ้านร้านยาทุกวันเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกขาย7 ล้านปี28ปาฏิหาริย์ตรงนี้ที่ผมซื้อได้ ผมก็มาวัดทำบุญตลอดช่วงนั้นกำลังหาเงินที่จะซื้อบ้านญาติเขาก็เห็นว่าจากการที่เรามาเข้าวัดแล้วหลวงพ่อสอนให้เราเป็นคนดี ซื่อสัตย์ขยันอดทนทำงาน ไม่ไปเที่ยวเตะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายทำให้ผู้ที่เขาจะมาช่วยสนับสนุนเราเขาก็เชื่อถือเรากล้าเอาเงิน 5-6 ล้านช่วยเราทั้งหมดแล้วเราไม่มีอะไรเลยว่าทำใช้หนี้เขาหมดเขาก็โอเคพอหลังจากนั้นมีเงินไปลงทุนทั้งขยายกิจการทั้งร่วมลงทุนกับโรงงานยาซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะอานิสงส์ของการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างแท้จริงตามที่หลวงพ่อสอน ที่ร้านเปิด2 โมงเช้าปิด2 ทุ่มทุกวันศุกร์เราจะปิด1 ทุ่มมาสวดมนต์ด้วยกันหมดถ้าเด็กที่บ้านมาบวชแล้วให้เงินเดือนเราก็อยากให้เด็กเราเป็นคนดีคนมีบุญมาอยู่ร่วมกันแล้วตัวเราเองเราก็อยากมีบุญด้วยสนับสนุนให้เขาบวชแล้วก็ยังให้เงินเดือนเขาใช้ ระลึกถึงอยู่เสมอว่าหลวงพ่อท่านอาพาธยังตอบแทนพระศาสนาโดยการเผยแผ่พุทธศาสนาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมไปทั่วโลกความเมตตาหลวงพ่อช่วยคนที่เกิดอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยทั้งภายในประเทศและต่างประเทศช่วยให้คนที่ประสบปัญหาที่ชายแดนภาคใต้ให้เขาอยู่ได้ก็เลยทำให้เป็นแบบอย่างว่าโอ้หลวงพ่อท่านเสียสละมากที่ช่วยเหลือทั้งศาสนาสร้างศาสนทายาทเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาศาสนาเรามั่นคงยั่งยืนเรายังสงเคราะห์โลกสงเคราะห์คนอีกมากมายเป็นแบบอย่างที่เราสร้างบารมีไปกับหลวงพ่อ
มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพิธีถวายพระประธานและพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชาครับ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมสาธุชนทางบ้านผ่านระบบซูมออนไลน์ ก่อนที่จะได้รับชมทบทวนบุญเดือนเมษายนและวิดิทัศวาระวันคล้ายวันเกิด ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวสารงานบุญที่จะร่วมกันสร้างบารมีต่อไป และให้โอวาทอันทรงคุณค่า จากนั้นเป็นพิธีถวายพระประธานโดยมีกัลยาณมิตรสงัดกัลยาณมิตรละอองกัลยาณมิตรพิมพ์หทัยไตรลังคะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีจุดประทีปเอกถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรภัทรากัลยาณมิตรวินและครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย อีกทั้งยังได้ร่วมกันน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะท่านประธานจุดประทีปเอกและประธานรองจะได้ร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ครับ มากันที่วัดต่อไปนะครับคือวัดพระธรรมกายมินเนโซตาสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับ สำหรับพิธีกรรมภาคค่ำนะครับเริ่มขึ้นในเวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระปลัดสิริชัยฐานวโรท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรน้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิธรรมกัลยาณมิตรเบญจพรจุนเจือญาติเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยโดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็งรัตนสิงห์กัลยาณมิตรนพพรกัลยาณมิตรพันลบรัตนสิงห์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมกัลยาณมิตรสุจินดาบริหารเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าครับ ต่อจากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กล่าวเชิญสาธุชนร่วมประกอบพิธีอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระเพื่อประดิษฐานณแท่นบูชาข้าวพระ อีกทั้งทุกท่านยังได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธี 3 คณะและสาธุชนร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อเป็นข้อคิดและเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีของทุกท่านครับ มากันที่สถิติ10อันดับแรกนะครับของยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรส่วนว่าจะมีที่ใดที่ได้10อันดับแรกบ้างมาติดตามในช่วงท็อป 10 ครับ Top 10 นะครับเริ่มต้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่ 1 คือนครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 9 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 10 อันดับที่ 6 นครหลวง 5 อันดับที่ 7 นะครับนครหลวง 12 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 ครับอันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 ครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยเลยครับนำมาเลยอันดับที่ 1 คือจังหวัดขอนแก่นครับอันดับที่ 2 มหาสารคามอันดับที่ 3 ลำพูนอันดับที่ 4 ชลบุรีครับอันดับที่ 5 สระบุรีอันดับที่ 6 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 7 กาญจนบุรีอันดับที่ 8 กาฬสินธุ์อันดับที่ 9 ร้อยเอ็ดและอันดับที่ 10 จังหวัดยโสธรครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่จะเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไปสู่เป้าหมายในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกนี้ครับนั่นคือ 5,399,999,999 จบในปีนี้นะครับก็ตรงกับวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 7 ด้วยในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับพุทธศักราช 2566 สวดแล้วส่งยอดกันได้ที่ forbrightworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวต่อไปครับวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เวลา 9:30 น.ครับณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงหรือว่าทางเข้า 5 สภาธรรมกายสากลนะครับ จะมีพิธีถวายหนังสือธรรมะ หนังสือสำหรับนักเรียนพระบาลีครับนักธรรมแล้วก็ทางก้าวหน้าด้วย มาสร้างปัญญาบารมีให้เกิดขึ้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญของท่านหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายได้ผ่านทาง LINE OA LINE Official ของวัดพระธรรมกายครับวันนี้เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ครับโดยสามารถสแกน QR Code ตามที่ปรากฏในหน้าจอหรือเข้าไปแอด LINE ID คือ @ธรรมกายาเป็นเพื่อนกันแล้วจะได้ติดตามรับชมข่าวสารงานบุญและยังสามารถทำบุญออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าณนิกัตตยาทนังหเร ไม่พึงแสวงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ